อายุ ห้าสิบ ไม่มีใครเชื่อ นิโคล เทริโอ ควงน้องทิกเกอร์ออกงาน สวยหล่อจัดเต็ม คุณแม่หน้าเด็กเวอร์ สวยอมตะในวัย ห้าสิบ ปี แถมเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ดูแลตัวเองได้ดีมาก สำหรับนิโคล เทริโอ นักร้องสาว มีชื่อเสียงจากผลงานเพลง กะโปโลคลับ และบุษบาหน้าเป็น ปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล่าสุด นิโคลได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับลูกชายควงกันออกงาน แม่นิโคลและน้องทิกเกอร์แต่งตัวสวยหล่อในลุคสีดำ แต่ที่หลายคนหลุดโฟกัส คงจะหนีไม่พ้นใบหน้าของแม่นิโคล ที่มันช่างดูสวยและเด็กเวอร์แบบสุดๆ ไม่อยากจะเชื่อว่าอายุ ห้าสิบ แล้วจริงๆ คอมเมนต์จากแฟนคลับ สวยหล่อมากค่ะ พี่กี้สวย สวยงามมาก สวยๆ สาวๆ จะได้เข้าใกล้ไหมเนาะทิกเกอร์ แม่สวยกับลูกชายหล่อสุด